เรื่องที่หนึ่งความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆในระบบนิเวศเรามาดูความหมายของระบบนิเวศกันนะคะระบบนิเวศคือความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมในบริเวณใดบริเวณหนึ่งเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้วยกันหรือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ <or eno> <what> ความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมในบริเวณใดบริเวณหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนักศึกษาศาตทราบกันไหมคะว่าระบบในเวศท,ที่ใหญ่ที่สุดเราเรียกกันว่าโลกของสิ่งมีชีวิตค่ะ ซึ่งครงสร้างของโลกของเรานะคะประกอบไปด้วยทะเลเกาะและพื้นทวีปอีกทั้งยังมีสภาพภูมิอากาศที่หลากหลายจึงเกิดเป็นระบบนิเวศหลายรูปแบบนั่นเองค่ะตัวอย่างระบบนิเวศถ้ำเป็นระบบนิเวศที่ไม่มีแสงสว่างมีความชื้นสูงอุณหภูมิเกือบคงที่ตลอดทั้งปี และสัตว์ที่อาศัยก็ได้แก่ค้างคาวสัตว์ครึ่งบกครึ่งน,น้ำปลาบางชนิดค่ะชายฝั่งทะเลเป็นระบบนิเวศท,ที่มีความพิเศษค่ะซึ่งมันจะคาบเกี่ยวระหว่างพื้นดินกับทะเลบางแห่งน้ำทะเลล้าเข้ามาในผืนดินตามทางน้ำจะทำให้เกิดป่าชายเลนค่ะบางแห่งเป็นแม่น้ำไหลลงสู่ทะเลทำให้เกิดดินดอนสามเหลี่ยมค่ะ และบางแห่งเป็นน้ําทะเลไหลเข้าสู่พื้นดินเพียงบางช่วงก็จะทำให้เกิดทะเลสาบชายฝั่งทะเลขึ้นได้ค่ะเรามาดูการเปลี่ยนแปลงแทนที่ทางนิเวศวิทยากันนะคะอ่าครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะอย่างพื้นที่เกษตรกรรมในอดีตเคยเป็นป่าหากเราทิ้งไว้นานๆอาจกลับกลายเป็นป่าอีกครั้งเราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแทนที่ทางนิเวศวิทยาค่ะ แล้วลองดูอีกกรณีหนึ่งนะคะเราจะเห็นว่าในธรรมชาติโดยทั่วไปการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นได้ทุกแห่งทุกหนไม่ว่าจะเป็นในดินในน้ําเช่นเราอาจเคยเห็นสระน้ําที่มีพืชหลายชนิดขึ้นอยู่เต็มสระจนลากใต้ผิวน้ํารกแน่นไปหมดรากเหล่านี้จะค่อยๆยึดและสะสมดินหรือสากใบเน่าจนกระทั่งสระน้ําค่อยๆตื้นเขินกลายเป็นที่ลุ่มชื้นแฉะ พืชน้ำที่มีก็ค่อยๆหายไปจนในที่สุดก็ทำให้สระน้ำกลายเป็นพื้นที่โล่มนั่นเองค่ะชั้นของสิ่งมีชีวิตนักศึกษาคะโลกเรามีสภาพแวดล้อมและภูมิอากาศที่หลากหลายเรียกว่าความหลากหลายทางชีวภาพแต่สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ก็ยังต้องขึ้นอยู่กับแหล่งพลังงานจากโลกภายนอกคือพลังงานจากแสงอาทิตย์ ซึ่งทำให้โลกเรามีอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการสร้างอินทรีย์วัตถุจากกระบวนการสังเคราะห์แสงนั่นเองค่ะการศึกษาสิ่งมีชีวิตทำได้สองวิธีค่ะคือการศึกษาตามสปีชีส์และการศึกษาโดยองรวมโดยเลือกเขตใดเขตหนึ่งมาวิเคราะห์สิ่งมีชีวิตทุกชีวิตที่อาศัยอยู่ในเขตนั้นๆตลอดจนความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดที่เรียกว่า นิเวศวิทยาซึ่งก็คือการศึกษาสิ่งมีชีวิตรวมกันเป็นระบบนิเวศนั่นเองค่ะเรามาดูเรื่องของชีวภาพระบบนิเวศและแหล่งที่อยู่กันนะคะโลกของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดก็คือชีวภาพส่วนหนึ่งของชีวภาพจะสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับส่วนอื่นๆไม่ทางตรงก็ทางอ้อมแต่ชีวภาพทั้งหมดนั้นซับซ้อนและมีขอบเขตกว้างใหญ่ไพศาล จนไม่อาจนำมาศึกษารวมกันทีเดียวได้ค่ะนักนิเวศวิทยาจึงแบ่งชีวภาคออกเป็นหน่วยย่อยที่ครอบคลุมเฉพาะพืชหรือสตัตว์เช่นป่าดิบชื้นเขตร้อนป่าแห้งหรือป่าสนเขตหนาวเหนือโดยเรียกแต่ละหน่วยย่อยว่าระบบนิเวศวิทยา แต่ระบบในเวทยาก็ใหญ่โตมากในบางส่วนของโลกพื้นป่าชนิดเดียวกันอาจมีอนาบริเวณกว้างไกลหลายร้อยหลายพันตารางกิโลเมตรเลยค่ะการสำรวจปรากฏการณ์ในระบบในเวท11น,น,นักในเวทวิทยาจะพิจารณาส่วนย่อยๆที่มีสปีชีส์สำคัญอาศัยอยู่เท่านั้นโดยส่วนย่อยของระบบในเวศนี้เรียกว่าแหล่งที่อยู่ค่ะ ป่าดิบชื้นหรือป่าเขตร้อนเป็นป่าที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดเพราะมีพืชและสัตว์มากมายหลายพันสภาพของป่าเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตมากหมู่ต้นไม้จะต่อสู้แย่งชิงพื้นที่กันยืดลากแผ่กิ่งก้านสาขารับแสงอาทิตย์ทําให้ในป่ามีต้นไม้ใบหญ้าน,านานาชนิดครอบคุมพื้นที่ค่ะ ราไมไห่คะว่าป่าดิบชื้นในทวีปเอเชียเราเรียกกันว่าป่าลกหรือป่ามรสุมซึ่งแตกต่างจากป่าดิบชื้นอื่นๆตรงที่ไม่ได้มีฝนตกตลอดเวลาแต่จะตกเป็นฤดูกาลฤดูฝนของป่าเหล่านี้จะขึ้นอยู่กับลมมรสุมที่นำสายฝนอันหนักหน่วงมาตกในฤดูร้อนแต่ในฤดูหนาวก็จะกลายเป็นลมแรงค่ะ มาดูมหาสมุทรกันนะคะมหาสมุทรคือแหล่งน้ำอนุดมสมบูรณ์ซึ่งมีมากถึง2ในสส่วนของพื้นที่ผิวโลกและนี่เป็นส่วนที่ทำให้โลกแตกต่างจากดาวเคราะห์ดวงอื่นนอกจากนี้ภูมิอากาศบนโลกยังได้รับอิทธิพลส่วนใหญ่จากมหาสมุทรค่ะองค์ประกอบของระบบนนเวศองค์ประกอบของระบบในเวศป,ประกอบไปด้วยองค์ประกอบที่มีชีวิต และองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตค่ะองค์ประกอบที่มีชีวิตได้แก่ผู้ผลิตผู้บริโภคและผู้ย่อยสลายอินทรีย์สารค่ะผู้ผลิตคือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเคราะอาหารเองได้ค่ะผู้บริโภคเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้แบ่งชนิดตามพฤติกรรมการกินเป็นสี่อย่างได้แก่ กินพืชกินสัตว์กินพ,พืชและสัตว์แล้วก็กินซากค่ะผู้ย่อยสลายอินทรีย์สารเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้ย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วให้เป็นสารที่มีโมเลกุลเล็กลงเช่นราเห็ดแบคท,ทีเรียค่ะองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต ได้แก่สารประกอบอินทรีย์สารประกอบอนินทรีย์และสภาพแวดล้อมทางกายภาพค่ะสารประกอบอินทรีย์ได้แก่โปรโตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตค่ะสารประกอบอนินทรีย์ได้แก่น้ําแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และไนโตรเจนค่ะสภาพแวดล้อมทางกายภาพนะคะได้แก่แสง อุณหภูมิความชืน้นและแก๊สต่างๆค่ะความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศความสัมพันธ์แบบภาวะพึ่งพานะคะหมายความว่าสิ่งมีชีวิตทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกันแต่ทั้งสองฝ่ายจะต้องอยู่ร่วมกันตลอดเวลาหากแยกกันอยู่อีกฝ่ายก็จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เช่นไลเคนแบตเตเรียในปลมลากถั่โวโปรตซัวในลำไส้ปวกค่ะความสัมพันธ์ภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกันหมายความว่าสิ่งมีชีวิตทั้งสองฝ่ายต่างได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่เช่นเพี้ยก,กับมดพึ่งกับดอกไม้ค่ะความสัมพันธ์แบบภาวะิงาสาย คือสิ่งมีชีวิตฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เสียประโยชน์หากแยกกันอยู่ต่างฝ่ายก็สามารถดำรงชีวิตยอยู่ได้ตามปกติค่ะเช่นกล้วยไม้ที่เกาะบนต้นไม้เหาฉลามกับฉลามเพียงบนตัวสัตว์น้ําค่ะความสัมพันธ์แบบภาวะปรสิตคือสิ่งมีชีวิตฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์คือผู้อาศัยแต่อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ รือผู้ถูกอาศัยเช่นพยาธในร่างกายของมนุษย์เห็บบนตัวสุนัขตาฝากบนต้นไม้เป็นต้นค่ะความสัมพันธ์ภาวะแข่งขันคือสิ่งมีชีวิตแข่งขันกันเพื่อแย่งชิงสิ่งที่ต้องการซึ่งอาจจะทําให้เสียประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายเช่นสุนัขแย่งอาหารกันต้นไม้แย่งกันรับแสงเป็นต้นค่ะ ความสัมพันธ์แบบภาวะล่าเหยื่อคือสิ่งมีชีวิตฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์จากการเป็นผู้ล่าอีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์จากการเป็นผู้ถูกล่าเช่นเหยี่ยวจับหนูหมูกินกบหนากินปลาค่ะนักศึกษาคะเรามาดูการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศกันนะคะระบบนิเวศท,ทุกระบบมีการถ่ายทอดพลังงานในรูปแบบต่างๆ จากสิ่งไม่มีชีวิตไปสู่สิ่งมีชีวิตและถ่ายทอดจากสิ่งมีชีวิตสู่สิ่งมีชีวิตด้วยกันเองค่ะรวมทั้งถ่ายทอดพลังงานสู่สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะพืชและสัตว์จำเป็นต้องได้รับพลังงาน เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตนะคะโดยพืชจะได้รับพลังงานจากแสงดวงอาทิตย์โดยใช้ลงคาวัตถุสีเขียวที่เรียกกันว่าคลอโรฟิลเป็นตัวดูดกลืนพลังงานจากแสงอาทิตย์เพื่อนำมาใช้ในการสร้างอาหารเช่นกลูโคสแป้งไขมันและโปรตีนเป็นต้นค่ะผู้ผลิต คือพืชที่สามารถดูดกลืนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์มาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อสร้างอาหารได้และเป็นสิ่งมีชีวิตอันดับแรกในการถ่ายทอดพลังงานแบบของโซ่อาหารลำดับที่หนึงค่ะผู้บริโภคไม่สามารถสร้างอาหารเองได้จึงต้องบริโภคสิ่งมีชีวิตอื่นเพื่อนำพลังงานจากอาหารที่บริโภคมาใช้ในการดำรงชีวิตค่ะ ห่วงโซ่อาหารเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในเรื่องของการกินต่อกันเป็นทอดๆจากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคทำให้มีการถ่ายทอดพลังงานในรูปของอาหารต่อเนื่องกันเป็นลำดับจากการกินต่อกันสายใยอาหารคือห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน อย่างสลับซับซ้อนพีระมิดการถ่ายทอดพลังงานการถ่ายทอดพลังงานสามารถอธิบายในรูปแบบของแผนภาพพีระมิดโดยให้ผู้ผลิตเป็นลำดับขั้นที่อยู่ต่ำสุดและสิ่งมีชีวิตที่ลำดับของอาหารสูงขึ้นจะอยู่สูงขึ้นไปตามลำดับขั้นโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ พีระมิดจำนวนจะแสดงให้เห็นจำนวนของสิ่งมีชีวิตในแต่ละลำดับขั้นของโซ่อหารต่อหน่วยพื้นที่หรือปริมาตรค่ะพีระมิดมวลชีวภาพพีระมิดแต่ละขั้นจะบอกถึงปริมาณหรือมวลชีวภาพของสิ่งมีชีวิตในแต่ละลำดับขั้นของห่วงโซ่อาหารค่ะ พีระมิดพลังงานแสดงค่าพลังงานในสิ่งมีชีวิตแต่ละหน่วยมีหน่วยเป็นกิโลแคลอรีต่ต่อตารางเมตรต่อปีค่ะเรื่องที่สามสายใย,ยอาหารมาดูสายใย,ยอาหารกันนะคะสายใย,ยอาหารหมายถึงห่วงโซ่อาหารหลายๆห,ห่วงโซ่ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอย่างสลับซับซ้อนนั่นเองค่ะ จากแผนภาพสายใย,ยอาหารจะสังเกตเห็นได้ว่าต้นข้าวที่เป็นผู้ผลิตในระบบนิเวศนั้นสามารถถูกสัตว์หลายประเภทบริโภคได้คือมีทั้งวัวตาก,กแตนไก่และพึ่งและสัตว์ที่เป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งเหล่านั้นก็ยังสามารถจะเป็นเหยื่อของสัตว์อื่นและยังเป็นผู้บริโภคสัตว์อื่นได้เช่นกันเช่นไก่ สามารถจะบริโภคตกกะกแตนได้ในขณนะดเดียวกันไก่ก็มีโอกาสที่ถูกมูบริโภคได้เช่นกันค่ะห่วงโซ่อาหารเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในเรื่องของการกินต่อกันเป็นทอดๆจากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคทำให้มีการถ่ายทอดพลังงานในรูปของอาหารต่อเนื่องกันเป็นลำดับจากการกินต่อกันค่ะ จากห่วงโซ่อาหารเราจะเห็นได้ว่าพืชเป็นผู้ผลิตในห่วงโซ่อาหารผู้บริโภคลำดับที่1คือผู้บริโภคที่กินผู้ผลิต Dual. เป็นอาหารผู้บริโภคลำดับท,ที่2คือผู้บริโภคที่กินผู้บริโภคลำดับที่1เป็นอาหารและผู้บริโภคลำดับสูงสุดคือผู้บริโภรรคที่อยูรร่ปลายสุดของโซ่อาหารค่ะ หญ้าเป็นผู้ผลิตกระต่ายมากินหญ้ากระต่ายเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งงูมากินกระต่ายงูเป็นผู้บริโภคลำดับที่สองเหยี่ยวมากินง,งูเหยี่ยวเป็นผู้บริโภคลำดับที่สามหรือเป็นผู้บริโภคลำดับสูงสุดนั่นเองค่ะเรื่องที่สี่วัฏจักรของน้ำวัฏจักรของน้ำ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงสถานะของน้ำระหว่างของเหลวของแข็งและแก๊สในวัตจักรของน้ำนี้มีการเปลี่ยนแปลงสถานะไปมาจากสถานะหนึ่งไปยังอีกสถานะหนึ่งอย่างต่อเนื่องไม่มีสิ้นสุดภายในอาณาจักรของน้ำเช่นการเปลี่ยนแปลงระหว่างชั้นบรรยากาศน้ำพื้นผิวดินผิวน้ำ น้ำใต้ดินและพืชกระบวนการเปลี่ยนแปลงสถานะของน้ําสามารถแยกได้เป็น4ประเภทคือ 1. การระเหยเป็นไอ 2. หยาดน้ําฟ้า 3. การซึมและ 4. การเกิดน้ําท่าค่ะการระเหยเป็นไอ เป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะของน้ำบนพื้นผิวไปสู่บรรยากาศทั้งการระเหยเป็นไอโดยตรงและการคายน้ำของพืชค่ะหยาดน้ำฟ้าเป็นการตกลงมาของน้ำในบรรยากาศสู่พื้นผิวโลกโดยละองน้ำในบรรยากาศจะรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆและในที่สุดกันตัวเป็นฝนตกลงสู่ผิวโลกรวมถึงหิมะและลูกเห็บค่ะ การซึมการซึมจากน้ำบนพื้นผิวลงสู่ดินเป็นน้ำใต้ดินอัตราการซึมจะขึ้นอยู่กับประเภทของดินหินและปัจจัยประกอบอื่นๆน้ำใต้ดินนั้นจะเคลื่อนตัวช้าและอาจไหลกลับขึ้นบนผิวดินหรืออาจถูกกักอยู่ภายใต้ชั้นหินเป็นเวลาหลายพันปีโดยปกติแล้วน้ำใต้ดินจะกลับมาเป็นน้ำที่ผิวดิน บนพื้นที่ที่อยู่ระดับต่ำกว่ายกเว้นในกรณีของบ่อน้ำบาดาลค่ะการเกิดน,น้ำท่าน้ำท่าหรือน้ำไหลผ่านเป็นการไหลของน้ำบนผิวดินไปสู่มหาสมุทรน้ำไหลลงสู่แม่น้ำและไหลไปสู่มหาสมุทรซึ่งอาจจะถูกกักตัวชัว่วคราวตามบึงหรือทะเลสาบก่อนไหลลงสู่มหาสมุทรค่ะ เรามาดูปัจจัยที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำกันนะคะได้แก่ความร้อนจากดวงอาทิตย์ของเสียจากมนุษย์และสัตว์กระแสลมและพืชค่ะความร้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้มวลิกลของน้ำแตกตัวและเกิดการระเหยของน้ำกลายเป็นไอขึ้นสู่บรรยากาศค่ะกระแสลม ทำให้น้ำระเหยกลายเป็นไอเร็วขึ้นค่ะมนุษย์และสัตว์ขับถ่ายของเสียออกมาในรูปของเงือ่อปัสสาวะและลมหายใจกลายเป็นไอน้ำขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศค่ะพืชรากต้นไม้ซึ่งเปรียบเหมือนฟองน้ำที่มีความสามารถในการดูดน้ำจากใต้ดินจำนวนมากขึ้นไปเก็บไว้ในส่วนต่างๆ ทั้งยอดกิ่งใบดอกผลและลำต้นแล้วคายน้ำสู่บรรยากาศไอน้ำเหล่านี้จะควบแน่นและรวมการกลายเป็นเมฆและตกลงมาเป็นฝนต่อไปเรื่องที่5วัตถจักรของคาร์บอนและก็มาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะคะเรามาดูกันเลยค่ะเรื่องที่5วัฏถจักรของคาร์บอนค่ะ าดูวัตจักรของคาร์บอนกันนะคะคาร์บอนเป็นธาตุพบในสารประกอบของสารอินทรีย์เคมีทุกชนิดดังนั้นวัตจักรของคาร์บอนจึงเป็นหัวใจของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดคาร์บอนจะสัมพันธ์กับวัตจักรของธาตุอื่นๆในระบบนิเวศในรูปของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศและในรูปของไบคาร์บอเนตในน้ำผู้ผลิตส่วนใหญ่ได้แก่พืช จะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสังเคราะห์แสงและปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กลับสู่บรรยากาศหรือน้ำค่ะในกระบวนการหายใจพืชจะเก็บธาตุคาร์บอนไว้ในรูปของสารินทรีย์แล้วถ่ายทอดสู่ผู้บริโภคผ่านระบบห่วงโซ่อาหารส่วนสัตว์นั้นจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่อากาศโดยกระบวนการหายใจค่ะ เมื่อพืชและสัตว์ตายนะคะจะพบว่ามีธาตุคาร์บอนสะสมอยู่ด้วยคาร์บอนที่อยู่ในรูปของซากพืชและซากสาัตว์บางชนิดจะไม่ย่อยสลายค่ะเมื่อเก็บไว้นานๆหลายร้อยล้านปีซากเหล่านี้ก็จะกลายเป็นสารที่ให้พลังงานในปัจจุบันที่ใช้กันก็คือถ่านหินน้ำมันและแก๊สสารจำพวกนี้มนุษย์จะนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิง เมื่อนำมาผ่านกระบวนการเผาไหม้ก็จะเกิดแก๊สคาร์บอนซึ่งแก๊สคาร์บอนเหล่านี้ก็จะถูกปล่อยเข้าสู่บรรยากาศค่ะ